ขอต้อนรับ The Darkest Romance
พี่ครับโอ้ย
สวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
สวัสดีครับ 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 สวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ไปไหน
เรียบร้อย
อ่ะคุณซีเกมคุณซีเกมทางนี้
เออเกมนี้
พี่ก้องนั่งฝั่งนี้อ่ะคุณซีเกมทางนี้
เข้ากลาง
อ่าเกมฝั่งนู้นพี่เกมฝั่งนี้เกมทางนี้อ่าโอ้โหเฮ้ยกล้องอยู่ด้วยโอ้โหเฮ้ยตัวสูงมากอ่ะสูงมากพี่สูงสูงกว่าผมอีกสูงกว่าผมอีก
ดูเสื้อ
เดี๋ยวผมเอาไมค์มาไว้ตรงนี้หน่อยจะได้
เสื้อเสื้อคนเร็ว
ฮะผมว่าโซฟาผมเล็กไปเลย
เล็กไปเลย เล็กไปเลยพี่แม็กเล็กไปเลยโอ้โห
เออ
เสื้อเร็วมาก
แล้วแม่งแคบไปเลย
ขอขอขอโทษนะครับที่โซฟา
จอแคบไปเลย
ไม่เป็นไรเลยครับ
โอ้โซแมส
เอ้ย
ก่อนจะก่อนจะพูดอะไรได้พี่พี่ขำให้หมดก่อนพี่ขำ
ทำไมอ่ะทำไมอ่ะ
ผมผมเห็นเสื้อที่ผมเอาใส่กันมานาดิมันเรียงมันนาดิ
เฮ้ยเท่อะเท่ดีนะ
โอ้โห พี่เริ่มจะเท่กว่าเสื้อเราแล้วพี่
เท่กว่าอยู่แล้วเอาขอต้อนรับอย่างเป็นทางการ
เอ้สวัสดีครับพี่
สวัสดีครับพี่
สวัสดีครับพี่สวัสดีครับพี่ป้อมครับ
สวัสดีครับ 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 อยากให้แนะนำตัวเองในรูปแบบของตัวเองกับท่านผู้ชมตอนนี้ก่อน เราคือใครอะไรยังไงวงอะไร
อ่ะเริ่มเลยรูปแบบตัวเอง
กราบสวัสดีครับผมผมเอ่อซีเกมมือกลอง The Darkest Romance ครับผม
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 กลองซีเกมครับ
ครับ
สวัสดีครับผมแม็กครับเบสร้องนำครับ
พี่แม็ก
สวัสดีครับ เต้ครับมือกีตาร์ครับผม
คาดหวัง
ครับก้องครับมือกีตาร์ครับ
พี่ก้องพี่ก้องเปิดไมค์ยังครับ
เปิดมายังพี่จึงดึง
เรียบร้อย
สวัสดีครับผมก้องครับมือกีตาร์ครับ
โอ้ต้อนรับต้อนรับพี่ๆเข้าสู่รายการคุยพิษหมกกระป้อมด้วยครับผม
ต้อนรับอย่างเป็นทางการนะครับ
เพิ่งรู้ไหมว่าเทปเนี่ยมันเป็นเทปที่ ยี่สิบสอง แล้วนะ
โอ้
ของรายการนี้
ทำไมมึงเรียกเป็นเทป
โอ้ยโบราณโอ้ยเป็น อี พี ที่ ยี่สิบสอง โอ้ยโหเป็นคนโบราณ
เฮ้ยพวกเราทัน
ทันเหรอพี่
พวกเราทันคำนี้เพราะฉะนั้นไปเถอะ
เอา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 รับรับ
รับรับครับรับ
เทปรับ
โอเค โอเค
โอเคครับ
ก็เดินทางมาถึงแบบ อี พี ที่ยี่สิบสอง
ยี่สิบสองแล้วอ่า
อ่า แล้วก็อย่างที่บอก
ทำไมพี่
วันนี้วงที่ผมเชิญมาเนี่ย เป็นวงที่ผมกำลังแบบปลื้มกับผลงานเขา
อันนี้คือพี่ปิ๊ดล้วนๆเลยนะ
ฮะ
เพราะว่าผมเนี่ยไม่ไม่มีความรู้เรื่องวงพี่ๆมาก่อนเลยจริงๆ วันนี้ต้องแบบมาขอประสบการณ์จากพี่ปิ๊ดเลย
อ้าวแล้วเมื่อกี้มึงบอกกำลังดื่มด่ำ
ดื่มด่ำไปถึงว่าเริ่มหัดฟังเพลงพี่ๆเขา
เราหลบก่อนไหมให้เขาเคลียร์ก่อน
เป็นอย่างนี้ธรรมชาติที่เป็นอย่างนี้
อ่ะโอเค The Darkest Romance นะครับ
ครับ
ลองอธิบายลองแนะนำท่านผู้ชมหน่อยว่า The Darkest Romance มัน
มาได้ยังไงพี่
มันมันหมายถึงอะไร
อืม
บอกเล่าหน่อยครับ
ก็ถ้าชื่อวง The Darkest Romance มัน ด้วยความที่วงเริ่มจากผมก่อนนะแล้วก็ตอนนั้นไม่รู้ว่าจะตั้งชื่อวงว่าอะไรแล้วตอนนั้นใช้อีเมลที่เป็นคำศัพท์คล้ายๆกันก็เลยตั้งใจอย่างนี้แต่ว่า
ครับ
มันมีช่วงชีวิตหนึ่งที่ผมรู้สึก และมีความเชื่อแบบเริ่มเริ่มมีความรู้สึกกับมีความเชื่อว่าอะไรก็ตามที่มัน ไม่ได้สัมพันธ์กันไม่จำเป็นว่าจะอยู่ด้วยกันไม่ได้เช่นความมืดหรือความสว่างอะไรเงี้ยหรือแม้กระทั่งแบบ เวลาเราพูดถึงหนังโรแมนติกหรืออะไรที่เป็นดูเป็นความสุขอะครับ
ครับ
จะรู้สึกว่าทุกคนอาจจะมองเป็นภาพแบบหวานดอกไม้แบบสีขาวๆอะไรเงี้ย แล้วเราจะไม่มีทางมีความมืดในความโรแมนติกนั้นได้เลยเหรอ
อื
อื
มันเลยกลายเป็นคำว่า
ม
ม
darkest romantic ก่อนที่ผมตั้งชื่อเมลของตัวเองเอาไว้แล้วก็
อืมฮะอ่าฮะ
อ๋อ
พอพอเป็นเป็นชื่อเมลตัวเองก่อนใช่
มันเป็นชื่อเมลก่อนใช่ไหมพี่
เออ
ใช่ใช่แล้วคราวนี้พอพอมันเริ่มทำวงขึ้นนะครับแล้วก็เราไม่รู้จะตั้งชื่อวงว่าอะไร
เออเท่ไว้
ครับ
ก็เลยเอาเป็นแบบอันเนี้ยมาดัดแปลงเป็น The Darkest Romance แทน
อ๋
อื
ครับ
ม
อ
มันมาจากชื่อเมลก่อนพี่
เออ เออเริ่มเริ่มเริ่มละ
อ่าชื่อเมลเออ
เริ่ม
แต่ผมว่าพี่
เริ่มเริ่ม
จากอย่างนี้
เขาน่าจะรักคำว่า darkest ด้วยมั้งแล้วก็แบบ contrast กันอะไรอย่างเงี้ยเนาะ
ก็นี่เขาถึงบอกอ่ะมันมี
โอ้
อืม
สิ่งที่มันแตกต่างกันอยู่
ครับ
ก็มีแบบเบลอๆไปเรื่อยๆนะครับแบบแบบมัมเขาเรียกว่าอะไรนะแบบ
อืม
ตอนตอนนั้นก็แบบสมัยเด็กๆก็ เปิดเมลแบบต้องใช้แยกเมลทำนู่นทำนี่ทำงงทำงานแล้วก็แบบไม่รู้จะตั้งอะไรก็
เอ้ยถ้าทำงานหรือว่ารับอะไรหรือว่าอ๋อดูดูหนังไม่ใช่ไหม
ทำงาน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  ไม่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 มีไม่มี
อ๋อ
ไม่มีพี่พี่อย่าพาวกเขาเรื่องนั้นเดี๋ยวช่องปิวเดี๋ยวช่องปิวเออ
ไม่มีไม่มีไม่มี ผมดูในโรง
กำลังดี
อ๋อดูดูดู
ดูภาพยนตร์
อ๋อครับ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 
อ่า
ซื้อตั๋ว
ได้แล้ว ผมเชื่อว่าหลายๆคนน้องๆแฟนรายการของเราอาจจะเพิ่งเคยรู้จักพี่ๆเขาในวันนี้วันแรกและได้คุยกันวันนี้วันแรกพี่
ก็นี่ไงเราทำความรู้จักเลยอ่ะเล่าต่อครับ
ค้นเลยนะ
ครับ ยังไงนะ The Darkest Romance ใช่ไหมครับมายัง
อ่าจาก
ชื่อเมล
ไงเป็นยังไงชื่อเมล
ชื่อ
ชื่อเมล
ก็พอเป็น
เมล
แล้วอ่า
ชื่อเมลแล้วก็มาตั้งชื่อวง
ครับ
ครับ
ไอความรู้สึกที่รู้สึกว่า เราไม่เชื่อว่าสิ่งที่ขัดกันจะอยู่ด้วยกันไม่ได้แม้กระทั่งเรื่องเพลง
อืม
พอเรื่องเพลงปุ๊บคือ ด้วยความที่แต่ก่อนก็ฟังเพลงร็อกฟังเพลงอะไรอย่างนี้มาแบบพอสมควรแล้วก็มีช่วงชีวิตที่ไปชอบเพลงที่แบบ ป๊อปเลย
ครับ
แบบแต่ก่อนผม มากับช่วงแบบ metalcore รุ่งเรืองอะไรเงี้ยแบบอ่า As I Lay Dying Slipknot Nu Metal Korn คืออะไรพวกเนี้ย
อืม ครับ โอ้โห
ชอบอะไรอย่างนั้นอ่ะหรือ
โอ้โห
จนแบบไปไปไกลถึงแบบมีวงอย่าง Unearth Dillinger Escape Plan ที่เป็นแบบลึกแบบลงไปกว่านั้นอะไรเงี้ย Slayer Slayer อะไรเงี้ย
อื ม
ครับ
แล้วจู่ๆผมก็มาเจอคนเอาเพลงแบบพวก soundtrack ภาพยนตร์เกาหลีหรือหนังเกาหลีอะที่เป็นแบบ
โอ เอสอาร์
Autumn in My Heart
ใช่ไหม
อ่าฮะอ่าฮะ
อ่าอะไรอย่างเงี้ยมาแล้วแบบหรือแม้กระทั่งเพลงที่เป็นอีกอีกฟากหนึ่งอะครับเป็นเพลงป๊อปเพลงอะไรฟังนุ่มสบายใช่
อ๋อ อ๋อคนละคนละอารมณ์เลยพี่แม็กเออ
เรารู้สึกว่าเออมันมันเป็น moment ที่แบบเออเจอเพลงแบบนี้แล้วเราก็น้ำตาไหลได้ว่ะ
อ๋อ
ก็เลยรู้สึกว่า มันไม่จำเป็นว่าเราจะต้องเป็นคนร็อกไปสุดทางไม่จำเป็นต้องเป็นคนอะไรไปสุดทางแล้วก็พอเลิกคิดว่าตัวเองเป็นใคร
อืมอืมอืม
เลิกคิดว่าตัวเองเป็นแนวไหน
อืม
เราเหลือแค่เราเป็นนักดนตรีหนึ่งคน
อื
เฮ้ยดีพี่
ม
เราจะเป็นอะไรก็ได้
โอ
อ๋
้
ผมก็เลยไม่รู้สึกว่า
อ
มันมันมันกว้างกว่ากับการที่จะแบบ
มันก็เลยได้เหมือนผมว่า
ใช่
ได้ใช้เมโลดี้สวยๆจากเพลงป๊อปด้วยแล้วก็แบบในเพลงที่เราชอบได้ได้
ใช่ใช่ แล้วมันเป็นการทดลองอะครับ
อืม
อ่าพี่
มันคือเหมือนว่าตลอดมาที่รู้สึกว่าตัวเองพอลองเขียนเพลงทำเพลงเองตั้งแต่ตอนต้นนะครับมันได้ทดลองหลายๆอย่างเช่นเราอยากจะไปหนักไปถึงไหนแต่ในในขณะนั้นอะ
อืม
เราทำให้หนักขนาดนั้นติดหูได้ไหม
อืม
อื ม
เออหรือแม้กระทั่งการทำให้มันให้มันนุ่มละมุนไพเราะแต่เราไม่ได้พูดเรื่องที่มันเบาหวิวอะเป็นต้นมันเริ่มจากทดลองอย่างนั้นมาเรื่อยๆอะครับจนจนได้เป็นเป็นสิ่งที่ได้ฟังกัน
อ๋อ